ยูฮูยูฮูเมนูเที่ยงวันนี้เที่ยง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 ตรงดีใจกับ คุณลุงคุณป้านะคะ ท่านทนายออกมาแถลงไปในทิศทางดีทิศทางดี วันนี้วิวีก็จะ ไปทำเมนูที่สุดฮิตสุดฮอตนะคะเพื่อน ปรบมือปรบมือการตัวเรียเล่นลุงสู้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  ไปเลยไปเลยไปเลยหิวข้าวไหม วันนี้วิจะมาผัดกะเพรากุ้ง ตั้งกระทะแล้วก็เอาเตรียมกระเทียมไว้แล้วนะคะ
ยังไม่หมดนะคะ
กระเทียมสดๆว้าวว้าวเอากระเทียมพริกลงไปก่อน เอากระเทียมพริกลงไปจะผัดกะเพรากุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆหนูชอบชอบ ดีใจมากวันนี้ ลุ้นสุดๆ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 นะคะผัด ผัดกระเทียมสดๆผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะคะผัดกระเทียม ผัดกระเทียมผัดกระเทียมพริก พริกหวานพริกแล้วก็ ขึ้นฉ่ายเอาลงไปวันนี้จะมาทำ ผัดกะเพรากุ้งนะคะบายวีวีนะคะ ลมพัดถึงดีใจวันนี้สุดติ่งกระดิ่งแมวดีใจนะคะดีใจดีใจมาก น้ำลายของเที่ยงรอ รอลุ้นส่งใจให้ลุงพลป้าแตนนะคะ อุ้ยสุดฮิตสุดฮอตค่ะความจริงเพราะว่าเราเป็นคนดีเราก็มีเซนส์ที่ติดตามลุงมาสามปีแล้วเพื่อน สามปีคนเรามันไม่ทำ ถ้าเราทำเราจะมีพฤติกรรมกระลอกกระแลกแล้วนะคะลุงไม่ได้ทำลุงต้องสู้นะคะ ลุงสู้วันนี้วิวีผัด กะเพรา ยำยำ กุ้งแม่น้ำเอาลงไปเลยกุ้งแม่น้ำนี่ดูสิ กุ้งแม่น้ำนี่ก็ส่งตรง ก็จะผ่าเนี่ยค่ะผ่าตรงกลางเห็นไหม ดึงเขาดึงออกหมดนะคะสุดยอดผ่าตรงกลางเห็นไหม ดึงไส้ดำๆออกหมดนะคะสุดยอดไหมล่ะ รอกระทะร้อนๆเราก็จะบึ้มลงไปด้วยกุ้งแม่น้ำผัดกะเพรากุ้งเผ็ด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  ฉลองฉลอง เปิดไวน์เปิดแชมเปญทิศทางไปในทางดีๆดีใจด้วยนะคะ ขอส่งกำลังใจให้ลุงพลคนบ้านกกอก Vivi เดเวิร์ส เพราะว่าดีใจค่ะ รอมาตั้งสองปี ครึ่งสามปี Vivi ซื้อโทรศัพท์สามเครื่องแล้วนะคะ สุดยอดสุดยอดท่านทนายบอกว่า เวลาคนโกหกกับคนไม่โกหกนี้มันจะออกทาง หน้าตาสีสันหน้าตาและสายตานะคะ และพฤติกรรมนะคะ Vivi ก็จะทำผัดกะเพรากุ้งวันนี้สุดยอดสุดยอดเอาให้เผ็ดซีซาซีซาจิ๊ดจาดไปเลยนะคะ เดี๋ยวให้กระเทียมกับกุ้งแล้วก็ขึ้นฉ่ายหอม แล้วก็วิจะเอากุ้งวางลงไปเลยค่ะ บึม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 กุ้งแม่น้ำผัดกะเพรากุ้งแม่น้ำนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็เราก็เทลงไปเลยดูสิ ว้าวเป็นจังไดดูสิ เมนูนี้สุดยอด ถ้าในร้านอาหารจะแพงมากเมนูนี้ เอากุ้งลงไปแล้วนะคะ ก็จะตามด้วยรอให้กุ้ยกุ้งกำลังเหลืองแล้วเห็นไหม กุ้งเหลืองแล้วเราก็จะเติมด้วยคือจังเป็นกุ้งเหลืองแล้วเราจะเติมอะไรลงไปแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกุ้งปื๊ดกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆฉลองฉลองฉลองชัยให้กับลุงนะคะ เติมแล้วเติมแล้วเติมแล้วอันนี้กะทำกับข้าวมาโปรฟีซอสหอยนิดหนึ่งซอสหอยหนึ่งช้อนชาอย่างละนิดละหน่อยพระเอกของ Vivi Vivi จำไว้นะคะซีอิ๊วเห็ดหอมซีอิ๊วหนึ่งช้อนโต๊ะนิดหน่อยนะคะถ้าไม่ชอบซีอิ๊วขาวนิดหนึ่งหอมหอมมันพระเอกพระเอกพระเอกไม่ให้กุ้งมีกลิ่นฝรั่งเขาจะชอบ white wine white wine white wine อัปโรชนิดหนึ่งหนึ่งฝาก็เอานะคะหนึ่งช้อนโต๊ะไวน์ขาวไวน์ขาวไวน์สำหรับ kochen นะคะจะให้ดับกลิ่นสำหรับอาหารทะเลนะคะสุดยอดสุดยอดสุดยอดแล้วก็อันนี้เราก็บื้มลงไปเลยพอกุ้งก็กุ้งสุกได้ที่แล้วก็เราก็จะอุ้ยกุ้งแม่น้ำใบวิผัดกะเพรากุ้งแม่น้ำวันนี้ฉลองฉลองชัยส่งพัดแล้วใครหิวอุ้ยกับใบขึ้นฉ่ายกับต้นขึ้นฉ่ายทำไมมันอร่อยอย่างนี้ใส่กะเพราลงไปใส่พริกสดลงไปเลยบึ้ม บึ้ม บึ้ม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  ลองทานเลย ป้าดกลิ่นกลิ่นเตะจมูกวีวีไหม ทำไมกลิ่นเตะจมูกจังเลยกลิ่นเตะจมูกจังเลยดูสิ อุ้ย เลิศนะ อีกเครื่องหนึ่งก็ฟังการแถลงของลุง อีกเครื่องนี้ก็มาผัดกะเพรา อันนี้ผัดส่งไปแล้วนี่ ส่งไปถึงจำปาดงส่งถึงดูสิ ผัดกะเพรา ผัดกะเพรากุ้ง กุ้งแม่น้ำนะคะ กุ้งแม่น้ำ สุดยอดไหมล่ะเพื่อน สุดยอดไหมล่ะคะ สุดยอดไหมล่ะคะ ผัดกะเพรา กุ้งนี้ก็จะแกะเอาเส้นดำๆในตัวออกไปนะคะ สุดยอดไหมเพื่อน อัพรสชนได้ไว้วาย ผัดกะเพรากุ้ง กุ้งแม่น้ำนะคะ
นะคะวันนี้ก็ด้วยความนะใจพัฒนา
สุดยอดมากเลยค่ะ สุดยอดมากเลยนะคะ
จะเป็นมีส่วนนะคะของการ
เผ็ดเปรี้ยวหวานเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะผัดกะเพรากุ้ง
เรียกว่า ที่ดีนะคะวันนี้ก็ ตื่นตาตื่นใจนะคะเพราะว่า
สุดยอดมากค่ะ ปิดไฟเลย กุ้งจะได้สดๆกุ้ง
นะคะเรียกว่าขออนุญาตนะคะเอ่ยนะคะ
สุดยอดผัดกะเพรานะคะ
วันนี้ด้วย
สุดยอดมากเลยเพื่อน
เสียงของป้านะคะก็รู้สึก
ดูสิจ้าดูสิจ้า
ใจ
น้ำลายไหลไหมล่ะคะ
โอเคนะคะ
สุดยอดสุดยอดนะคะ
ไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะก็แอดมิน
ดูสิ ผัดกะเพรากุ้งแม่น้ำบายวีวีนะคะชื่อ น้ำลายหกไหมล่ะ
ดาวอังคารซึ่งวันนี้ก็ค่อนข้างต้องบอกว่า
ดีใจดีใจฉลองฉลองชัยด้วย ฉลองชัยไปกับ แนวโน้มไปในทางที่ดีมากวันนี้ รอเราสลอ ไปเลยค่ะ ข้าวร้อนๆ ตักราด สวดซาดสวดซาดจี๊ดจ๊าด หยุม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  น่าทานไหมคะ เราต้องทำเมนูแบบสดๆนะคะ หอม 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 ไปลุยกับวีวีเลยนะคะ ไปดูกุ้งมันตัวใหญ่กุ้งแม่น้ำเราต้องใช้ วัตถุดิบที่ดีๆนะคะ ที่ดีอุ้ย หอมมากเลย หอมมาก ไปละทนไม่ไหว ทนไม่ไหวใช่ไหมชิมิชิมิชิมิ กุ้งแม่น้ำผัดกะเพราไปเลย รสชาติ ให้หิวยกมือขึ้นเดี๋ยววีวีส่งใส่กล่องไปให้ love love ทุกคน นะคะ น่าทานมาก สุดยอด สุดยอดมาก